สนับสนุนโดยสินเชื่อธนชาติ SME Up จากธนาคารธนชาติ ยาแคปซูล G Herb 1 ยาแผนโบราณจากสมุนไพร แก้น้ำเหลืองเสีย ยาสตรีตาโหนทศพรโอสถสำหรับบำรุงโลหิตแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจสุดสัปดาห์ในวันอาทิตย์กันนะครับวันอาทิตย์ก็ยังคงเป็นเรื่องราวรายงานพิเศษที่น่าสนใจจากต่างประเทศวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูครับว่าการแข่งขันธุรกิจสายการบินนั้นเข้มข้นจนถึงขั้นแม้แต่ที่นั่งชั้นประหยัดต่อไปนี้จะมีเบาะรองน่องขึ้นมาคล้ายๆกับเป็นที่นั่งชั้น First Class เกิดขึ้นที่ไหนไปติดตามรายงานพิเศษตรงนี้กันเลยครับ เครื่องบินสายการบินแอร์นิวซีแลนด์กำลังแตะพื้นเพื่อเข้าจอด ผู้โดยสารนั่งรอเพื่อขึ้นเครื่องเที่ยวต่อไป นับเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นที่นั่งชั้นประหยัดสามารถปรับเบาะรองน่องขึ้นมาได้แถมยังมีความกว้างมากพอที่คู่บ่าวสาวจะนั่งพิงกันด้วยอารมณ์โรแมนติกแม้แต่หนังโฆษณาสายการบินแอร์นิวซีแลนด์ก็ต้องออกแบบอย่างสร้างสรรค์มุ่งจับกลุ่มผู้โดยสารเกษียณอายุซึ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆให้หันเข้ามาใช้สายการบินแห่งนี้คริสโตเฟอร์ ลูซอนประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินแอร์นิวซีแลนด์เล่าว่าตัวเขาเองมานั่งบริหารในตำแหน่งดังกล่าวมากกว่า1 ปีที่ผ่านมาและต้องการท้าทายเป้าหมายที่ว่าทำอย่างไรองค์กรนี้จะสามารถทำกำไรได้และยังเป็นกำไรที่มีความต่อเนื่อง
An industry outsider with almost 2 decades of experience at consumer giant Unilever, Luxon's strategy has been to place renewed emphasis on growth and profitability.
ท่ามกลางการแข่งขันของสายการบินที่มีการแย่ง ชิงผู้โดยสาร ทุกวัน สายการบินแห่งนี้ มี ศูนย์ความร่วมมือและนวัตกรรมเพื่อลูกค้าที่เมืองโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์
Without Liberation Center in Auckland,
ซึ่งทำหน้าที่ออกแบบเก้าอี้ผู้โดยสารแบบ ใหม่
Luxon shows off a model
ทั้งเก้าอี้ชั้นประหยัด
of the Boeing 787-9 Dreamliner, which it will be first in the world.
และเก้าอี้ชั้นนักธุรกิจที่จะนำมาใช้กับเครื่อง บิน Boeing 787-9 Dreamliner ซึ่งสวนทางกับสายการบินทั่วไป
Touchdown entertainment.
ที่มักจะเลือกซื้อเก้าอี้ผู้โดยสารจากบริษัท
You can order food and drinks from here.
Airlines Customer Innovation and Collaboration Center in Auckland,
ผลิตเก้าอี้ผู้โดยสารเครื่องบิน แทนที่จะ คิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นสิทธิบัตรของตัวเอง
Luxon shows off a fly later this year,
ชุดเก้าอี้แบบ ใหม่บวกกับหน้าจอสัมผัสทีวี
9 Dreamliner, which it will be first to re-employ
เครื่องเล็ก จะเริ่มให้ บริการกับเครื่องรุ่นใหม่ในช่วง กลางปีนี้
along much larger players in the region.
โดย ผลจากการที่ มีศูนย์นวัตกรรม
He says there is always room for improvement.
ทำให้สายการบินแอร์นิวซีแลนด์ได้รับรางวัลมากมายอย่างต่อเนื่อง
He admits that translating Unilever, Luxon's strategy airline has just 20 wide-body passenger aircraft currently in service,
ทั้งๆที่มีฝูงบินเพียงแค่ 20 ลำ น้อยกว่า สายการบินแควนตัสที่มีฝูงบินถึง 62 ลำ
compared with 62 at Qantas
และ 100 ลำของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์
and 100 at Singapore Airlines.
ล่าสุดได้เซ็นสัญญา เป็นพันธมิตรร่วมแชร์
Luxon recently struck a partnership with Singapore Airlines to co-fly
ตั๋วโดยสารกับสายการ บินสิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่ง กำลังรอการ
and share revenue on the Auckland Changi route,
อนุมัติจากหน่วยงาน กำกับดูแลด้านการ แข่งขันของทั้งสองประเทศ
subject to approval by
จากการให้บริการของแอร์
larger players. He says innovating Zealand support bill.
โฮสเตส มาถึง พนักงานตรวจบัตรโดยสารหน้าประตูขึ้นเครื่อง
He admits that translating every new idea into dollars
ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้ เกิดกำไรในธุรกิจ
isn't always easy.
ประเภทนี้
And it really is quite archaic
ในขณะที่เครื่องบินแอร์นิวซีแลนด์ยังคงต้องเหินฟ้าหารายได้เข้าสายการบินทุกวันต่อไป
thing that's showing the limited nature of innovation.
เห็นไหมครับว่าแม้แต่เก้าอี้ที่นั่งก็ต้องถือว่าเป็นสิทธิบัตรเฉพาะศูนย์นวัตกรรมของแต่ละสายการบินนี่คือจุดในการแข่งขันของอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกแล้วนะครับพบกับผมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ